สวัสดีครับ นี่จะเป็นการ test ขับขี่ของ ศูนย์ Ducati อุดรนะครับผม monster 821 อันนี้ panigale 959 พี่กิฟลองคันไหนนะครับ
คันนี้ครับ อันนั้นลองมาแล้ว
อันนี้ลองแล้ว
ยังไม่ซื้อสักที ลอง
สวยครับสวย ศูนย์อุดรนะครับ มาเยี่ยมชมได้ เซลล์พูดดีมาก ใจดีให้ลองขี่
จะได้ไปที่ระเบิดเถิดเทิงนี่แหละ
พี่แกเอากุญแจไปใช่ไหม
ใช่
แหมอยากฟังเสียง เดี๋ยวค่อยถ่ายอีกแล้วไปตัดต่อใส่เนาะ คือฟังเสียงเนาะ เดี๋ยวมาดูโอกาสหน้าก่อนจะอัพซีซีเดี๋ยวค่อยมาลองขับอีกที ปกติขับแต่เบนเนอรี่นะครับ <laughs> แบรนด์อิตาลีเหมือนกันครับ ได้ครับได้ โอเค ครับผม
700,000นะแม่ตีตาย
อย่าให้แม่รู้ราคาเวลาซื้อครับ อันนี้ท่อแต่งนะครับ ราคาของแท้ ท่อศูนย์ อันนี้ท่อเดิมนะครับ
เดี๋ยวตามมาแล้วกัน
ตามเอาตามเอา เดี๋ยวมาจะเปลี่ยนคันก่อนเดี๋ยวมาค่อยมาลองทีหลัง
ทำงาน
<laughs>